สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ตอนนี้มาหอดงานแล้ว ต้นน้ำกินข้าวหรือยัง
พี่เอกมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่วันนี้พักใกล้ไงแล้วก็แบบ
นี่เหมือนกัน
ตื่นเร็วก็เลยมาเร็ว
ไปนอนไหน
นี่หางานกิโลหนึ่งแล้วนอนไหน
หางาน2 กิโล
รีสอร์ทเยอะมาก
ที่สุด
ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานหายากมาก
3 งานเมื่อวานก็คือ3 งานก่อนก็คือโอ้ ทั้งปั๊มน้ำมันทั้งรีสอร์ททั้งของกิน
โดย
ยากมากอยู่ในป่ามา3-4 วัน
แล้วนี่กินข้าวยังจ้า
ยังจ้าเดินขายของอยู่จ้า
ขายอะไรเอ่ย
ผู้จัดการมีดโกนสอยเขียนคิ้วแป้งอะไร
ตู่มันขายของอีกแล้วเหรอ
ขายของ
ขายอะไรอะตูบ
ไอขายดินสอเขียนคิ้วกับใบมีดโกน
พ่อค้ากับพ่อค้าต้มตุ๋น ซื้อมาละ10 บาทมาขายคนละ20หุ่น
นี่กะทิไม่กันมันรถไปเนี่ยตี
ทำไมใส่ง่ายจังวะ ใส่ไม่เคยได้
เอาซื้อมาจากแต่สามเพลงคุณ
กูไม่ได้เขียนออกมาคิวนะ
เออเดี๋ยวลูกค้า
ไปนี่แม่เจ้าประเภทเดียวกันนั่นเองกอกใส่ความเล็กเล่นไล่ตะยาน
เอามันสวยสิว่าตายานอย่างเบิร์นี่นี่นะ
เขาเป็นเมียฝรั่งเนาะ
บ้าเอาบ่
เป็นหัว
มาดาม โอ้ยไม่ได้ใส่แบบนี้ แบบนี้เขามีแต่ยางไปใส่อยู่เต็มต้นน้ำ
ยางมาใส่เต็ม
เออแล้วเขาจะซื้อทำไมล่ะ อะไร
รู้ไหมไม่ใช่เป็นนั่นคลินิกสักคิ้ว
เออก็มันมีคนเหลาไว้รอแล้วแล้วก็แค่เดินไปเขียนอ่ะเราจะซื้อทำไมล่ะ เออ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้แหละแบบนี้แหละ หาเต็นก่อนพี่น้องอ้าววันนี้ไม่แพงเงินน้ำเด้อวันนี้มาเที่ยวงานกับเตรียมถ่าทำบุญน้ำกันนะครับอยู่หน้าเวที เดี๋ยวทีมพระเอกก็จะออกไป แพงเงินหรือว่า รับบริจาคจากพี่จากน้องนะครับแต่ว่าตอนนี้เต็นท์เราอยู่ไหนอ่ะ อย่าว่าอยู่แถว3นะ ป๊าด เฮ้ย นี่สักกะคือบอลงนี่มาจากกะลงสัก ค่อนกีดนี่ผู้กลางเต็นท์ก็ได้ อยู่ไกลเวอร์ ไฟทำไมยังไม่ติดเลยวันนี้ พี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน น้องว่าตั้งไกลคักนี่ แล้วคือว่าตั้งใส่คอนกรีตนี่วะ คันเลาสิตั้งใกล้
มันขวางทางลังเขาเจ้า
ขนลัง เอ้า ก็ลาวเป็นคนขึ้นลังเอง
ขึ้นเด้ กำลังเห็นบ่นี่ เขาเจ้าลงมาวาง วางในที่ ในย่างเก็บ พวกเขาบ่ได้คอนเสิร์ต เขาก็เก็บเขากองไว้
เออ แม่นอยู่ดอก ส่องไฟทำไมอ่ะ ว้าย ป้า เราจะไปทางไหน ไปหน้างานหรือว่าไปทางเดิม ป้าจ้า เดินจ้า สวยยัง ว้าย มันไม่สวยเหรอ โอเค จะสวยแล้วจะมาใหม่ กินหลายๆ เด้อ ให้ผู้น้อยผู้จอยอยู่ อีกคนนึงล่ะ
ยังไม่อยู่
ไปรถตู้พระเหรอ
ยังไม่ไปเลยค่ะ ยังไม่ไปเลย
ขายอีกแล้วเหรอ
ขายสิ เราต้องสู้ชีวิต
ฮาย ทำไมวันนี้เต็นท์อยู่ไกลจัง
เอ้า เขาย้ายไปไง
เอา ตอนแรกมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างใน
ในคอนกรีตเหรอ
ตื่นมาอีกรอบนึงแม่ไก่บ้าน พาไปนู่นไม่รู้
กินข้าวยัง
กินแล้วนี่ ข้าวกล่องมา
จะฉ่ำแล้วเหรอ จะฉ่ำหน้าแล้วเหรอ
ฉ่ำแล้วค่ะ
พี่ได้เปิดไฟไหม ทำไมไฟไม่ติดอ่ะ เอกก็ยังไม่ได้กดดู
จะไปดูให้
ไปดูให้หน่อยนะ ยังไม่ได้กดดู เดี๋ยวไปหาเดินซื้อของก่อน อิหยัง
ว่าข่อยว่าข่อยตกใจ ข่อยย่านนั่นไฟเหี่ย
ก็เลยตื่นนำ เดี๋ยวเราไปดูบนเวทีกันนะครับ I love you ตอนนี้นักดนตรีก็กำลังซาวด์เช็ค หรือว่าเช็คซาวด์ โอ้ มันบอกยาก อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะลงคลิปได้ตอนไหนก็ยังไม่รู้นะครับ พี่น้อง ไฟแสงสีเปิดแล้วเรียบร้อย เราพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ แต่ว่า เราจะไปหาของกินก่อน ตอนนี้เราหิวข้าวมาก เราจะไปเติมพลังกันก่อนนะครับทุกคน อย่ามาตั๋วให้หัวใจปิ้น ได้อะไรกินน่ะ
ไม่ได้อะไรเลยได้แต่น้ำปั่น
เอา
ก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
แต่ร้านนี้อร่อย ย่างออกไปนี่
ร้านใกล้ๆเฮานี่บ่
แต่ยังไม่ได้กิน
ร้านใกล้ๆนี่บ่
ซ้ายมือ แต่ยังไม่ได้
โอเค thank you
มาเฉย
ซื้ออะไร
ซื้อก๋วยเตี๋ยว
แต่ยังไม่ได้กิน
แต่อร่อยมาก
โอเค เชื่อได้ไหมนี่ <laughs> เอา คุณพี่ราหน่อยกาฬสินธุ์เราไปสายแล้ว พี่น้อง โอ้ นี่ไง หมอลำก็สิพากันนอนนี่ล่ะ ศาลา อุ้ย ดีจังเลย มีศาลา ให้นอนในหยังพร้อมเนาะ อ๋อ โอ๊ย ซื้อไปทุ่มเขาอีกแล้วเหรอ
เอา มื้อนี้เขาก็ทุ่มแล้ว ทุ่มกุ้งเผา
มาทุ่มกุ้งเผาเขาเลยติ มาหามื้อเช้าก็ซื้อน้ำทุ่มเขา อุ้ย แม่คือใจสปอร์ตแท้ โอ้ย ไหนนางโนรา นางโนรานั่งอยู่บนรถเหรอ
ไม่มี
นางโนราไปไหนอ่ะ
นางโนราไม่รู้ไปไหน
อันนี้คือทำอะไร
อันนี้คือมาตัดมะพร้าวค่ะ
เป็นแม่กระจ้ำเหรอ
ไม่ว่าเป็นแม่กระจ้ำ โอ๊ย
แม่จ้ำโนด
ก็เดินน้ำน้องเหนียวก่อน
ไก่หายไปไหนอ่ะ
ดื่มก่อนค่อยไหว้เหรอ
เต็นท์ไม่มีไฟ อ๋อ
ได้ไหมครับ ของกิน
เหรอ ไปหาของกินดีกว่าปะ
นี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ย
เออ นี่
โอ้ย โอ้ย ไม่ ไม่
<laughs> ป๊าดกินครั้งเดียวขวดหนึ่งเลยเหรอ
มันสดชื่น
สดชื่นไหม มากๆ เลย
บ่ได้ดักเด้อ ใจอยู่ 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 อุ้ย บักหุ่งไหนมันหน่วยใหญ่คักแท้
เออ เอา จัด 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 สวัสดีครับ อุ้ย คุณแก้มสกาวเดือนสาว ไปนอนใส
นี่หลังวัดนี่
บอก
กิโลหนึ่งนี่
ย่างมาติใส่
โอ้ย
เอ้า
ขี่รถมาแล้วเนาะ
ได้แล้วเนาะ อุ้ย สวัสดีค่ะ ผอ.
สวัสดีค่ะคุณครู
ป๊าด
คุณครู
ป๊าด ท่าน ผอ. แหม
ค่ะ เป็นหยังคะคุณครู เป็นจั่งใด มื้อนี้เด็กๆ สอนยากบ่คะมื้อนี้
บ่ อันเด็กๆ กัดพากันว่าอยากเลยปล่อยให้นอนเลย ผอ. ก็เลยหลับมิดตั้งแต่บ่าย 2 โมงแลง บ่ทันได้ปลุกเลยตอนนี้ สิปล่อยให้เด็กนอน เด็กๆ ว่าง่าย
มื้อนี้เด็กๆ สอนง่าย
แม่นจ้า ว่าแต่ได้นอนก็คือหลับมิดเลย
เลยสบาย
แม่นคุณครู เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำคุณครู จะไปหาแนวกินก่อน <laughs> ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ผอ. ลุง
อันนี้คือบักฮุ่งหวาย
คลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ